โอเคครับผม
Okay.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กับใน WarZ Server LastZ นะครับทุกคน และวันนี้กลับมาอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับโลนซ่าคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือบนเขานะครับ ก็พอจะเดาออกแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาทำการล่าบอสนะครับให้ท่านผู้ชมดูทุกคน เนื่องจากว่าใน 2 คลิปที่ผ่านมาเนี่ย ผมยิงไปนะครับ ยังไม่มีวี่แววของ snipe ที่แบบเป็นของดีๆ drop เลยนะ แต่คลิปล่าสุดที่ทำไปเนี่ยมี
No.
SVD drop ถึง 3 กระบอกทุกคนก็ถือว่าเริ่มมีดวงเข้ามาบ้างนะครับทุกคนแต่วันนี้นะครับผมจะมาล่าบอสเนี่ยให้มันเยอะกว่าเดิม
Okay.
ซึ่งคลิปนี้นะครับจะยิงบอสหรือฆ่าบอสเนี่ยทั้งหมดประมาณ 10,000 ตัวทุกคนโอ้โหผมบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะนานพอสมควรพอแล้วคือคลิปนี้ผมขอบอกเลยว่าตอนที่ผมยิงบอสเนี่ยขออนุญาตนะครับตัดแบบว่าแค่ตอนที่ผมเสกบอสแล้วก็ตอนที่มันตายทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับให้ดูเพราะว่าคลิปที่แล้วที่คนดูกันเนี่ยมันนานมากนะจริงๆแต่ผมตัดให้มันสั้นลงเพราะว่ามันเยอะใช้เวลานานพอสมควรทุกคนนะครับเพราะผมเสกทีละ500ตัวกองละ 500 500ทุกคนคลิปนี้ซึ่ง10,000ตัวเนี่ยน่าจะใช้เวลานานพอสมควรพอแล้วงั้นอย่างที่บอกไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะตัดให้ดูตอนที่เสกแล้วก็ตอนที่มันกลายเป็นศพแล้วก็ดูของเลยแล้วกันนะครับพอในคลิปนี้คือชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากกดติดตามใครกดไลค์กดติดตามผมอยู่แล้วก็ขอบคุณมากนะครับส่วนใครอยากเล่น
Okay.
WarZ LastZ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มของกลุ่ม LastZ ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเริ่มทำการภารกิจฆ่าบอส10,000ตัวเลยแล้วกันนะครับว่าของจะ drop ยังไงบ้างนะครับมาครับทุกคนเริ่มที่ชุดแรกเลยกันนะครับอย่างที่บอกไว้ว่าเสกชุดละ500พอเพราะว่าเสกเยอะกว่านี้เดี๋ยวคอมจะพังเอานะครับทุกคนมา500ตัวแรกนะครับทุกคนขออนุญาตปล่อยฮาคิเลยนะครับทุกคนจัดไป มาทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับจะให้ดูแค่ตอนที่เสกแล้วก็ตอนที่กลายเป็นศพเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าจะมี snipe drop หรือเปล่าก็ผมจะเหมือนเดิมนะครับจะคัดแค่ snipe อย่างเดียวนะครับเพราะว่าถ้าให้คัดพวกซิกไก่ไอด้วยนี่น่าจะนานพอสมควรนะครับมาเรามาดูกันดีกว่าว่ามุมแสงสว่างเนี่ยมี
Okay.
snipe drop หรือเปล่าแต่คลิปที่แล้วนี่รู้สึกว่า500ชุดแรกเนี่ย SVD drop ถึง2กระบอกนะครับโอ้โหแต่คลิปนี้ดูท่าแล้วโอ้โห
No.
ไม่มีนะครับ ทีท่าว่าจะมี snipe นะครับก็ผ่านไปนะผมสำหรับชุดแรกนะฮะก็ไม่มี snipe drop นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูชุดที่2ก็คือ 1,000 ตัวดีกว่าครับว่าจะมี snipe drop มาหรือเปล่านะครับ มาทุกคน 1,000 ตัวนะครับรอบนี้ก็คือรอบที่แล้ว500รอบนี้500เป็น 1,000 ตัวจัดไป โอเคนะครับทุกคนตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าทุกคนเห็นอะไรไหมครับขวามือขวามือขวามือมาแล้วว่ะทุกคน500ชุดที่2นะครับหรือทั้งหมด 1,000 ตัวนั่นเองก็คือรวมกัน 1,000 ตัวมาแล้วครับ SVD 1 กระบอกโอ้โหก็ถือว่ายังมี snipe มานะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปสู้คลิปที่แล้วไม่ได้ดิเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยคือแบบอย่างที่บอกไปนะครับรอบแรก500ตัวแรกเนี่ย drop SVD ถึง2กระบอกนะฮะแต่รอบนี้คือมาแค่กระบอกเดียวทุกคนโอ้โหให้ตายเถอะโรบินให้สิ้นเถอะโรเบิร์ตนะครับทุกคนปะไปต่อกันอีก500ตัวชุดที่3นะครับก็คือ
No.
1,500 ตัวว่าจะมี snipe อื่นหรือ snipe SVD drop หรือเปล่านะครับทุกคน มาครับทุกคนอีก500ตัวนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับชุดที่ 1,500 ตัวนะครับก็มาดูซิจะมีของ drop หรือเปล่านะครับสไนนะฮะแต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอยู่ทุกคนเห็นไหมขวามือขวามือแต่ขอดูทางซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวมัวเดินสนใจทางขวาเกิดซ้ายมือ
Okay.
snipe อื่น drop นี่อดเลยนะครับ โอเคโอเคเหมือนจะไม่มีนะครับทุกคนก็มี SVD มาแล้วครับหนึ่งกระบอกทุกคนโอเค 1,500 ตัว SVD 2 กระบอกนะครับ หรืออาจจะเป็น VS ก็ได้นะ <laughs> อันนี้หลอกตัวเองหลอกตัวเองนะครับหลอกตัวเองโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปต่ออีก500ตัวชุดที่4นะครับก็คือ 2,000 ตัวนะครับว่าจะมีอะไร drop บ้างนะครับ มาทุกคนอีก500ตัวนะครับก็ย้ายมาพอตรงนู้นของมาเยอะละ โอเคครับทุกคนสำหรับบอสชุดนี้ก็คือ 2,000 ตัวนะครับดูก่อนซิว่ามีอะไร drop บ้างนะ โอเคครับทุกคนชุดนี้ก็ผ่านไปนะครับดูทั่วแล้วครับว่าไม่มี snipe drop นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อชุดถัดไปดีกว่าครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ
Okay.
ท่านผู้ชมครับอยู่ดีโปรแกรมอัดคลิปผมมันก็ error นะครับซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยไปทำการยิงบอสแบบว่าลองเสกทีละพันตัวมานะครับทุกคนนี่ผมเสกมา2กองนะอันนี้คือ1,000แล้วก็ตรงนี้อีก1,000ก็ตอนเนี้ยผมฆ่าไปทั้งหมด
No.
4,000 ตัวนะครับลงจากรอบที่แล้วก็คือขออภัยด้วยจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมแบบว่า อยู่ดีเพิ่งเห็นว่าลืมอัดคลิปไงทุกคนแต่ก็อันนี้คือผมลองสำรวจแล้วนะครับว่า 1,000 ตัวเนี้ยไม่มี snipe drop เลยแล้วก็ตรงนี้ก็คืออีก 1,000 ก็คือทั้งหมดตอนนี้เป็น
Okay.
4,000 ตัวนะครับก็ยังไม่มี snipe drop นะครับส่วนปืนกลที่ผมถือซิกเนี่ยเพราะว่าเอามาช่วยส่องในการหาปืนนะครับทุกคนเพราะว่าของมันเยอะขึ้นไงทีละพันตัวทุกคนนะฮะขออภัยด้วยจริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อกันอีก 1,000 ตัวนะครับทุกคนก็จะเป็นทั้งหมด 5,000 ตัวนะครับมาดูซิว่าจะมีอะไร drop เพิ่มเติมนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้คือเสกทีละพันนะครับมาให้ดูถึงความแหลกทุกคนไปครับทุกคนเริ่ม
Okay.
โอเคครับทุกคนตายไปอีก 1,000 ตัวนะครับทั้งหมดตอนนี้ก็รวมเป็น 5,000 ตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจชุดที่ 5,000 นะครับว่ามี snipe อะไร drop หรือเปล่านะครับ ก็ดูถี่ถ้วนแล้วนะครับไม่มี snipe drop นะครับทุกคนไปต่ออีก 1,000 ตัวถัดไปนะครับก็จะเป็น 6,000 ตัวพอดีทุกคนมาครับทุกคนอีก 1,000 ตัวครับ มาครับทุกคนอันนี้คืออีก 1,000 ตัวก็จะเป็น 6,000 ตัวนะครับค่าทั้งหมดนี้แต่บอกเลยว่าสรุปคลิปนี้คือถ้าเอาเทียบคลิปที่แล้วนี่คือสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า
Okay.
5,000 ตัวเนี่ยครั้งที่แล้วได้3 SVD ใช่ปะรอบนี้
No.
5,000 ตัวได้แค่2 SVD นะครับแต่เหมือนเห็นอะไรอย่างหนึ่ง <laughs> นี่มาอีกหนึ่งกระบอกทุกคนแต่อย่างที่บอกไว้ว่าเนี่ยมันคือชุดที่ 6,000 แล้วไงไม่ใช่ 5,000 นะครับก็ถือว่าคลิปนี้ดวงซวยกว่าคลิปที่แล้วนะครับแต่ก็ยังดีครับผมถือว่าดวงดีกว่าคลิปแรกแล้วกันนะครับเพราะคลิปแรกเนี่ย snipe ไม่ drop เลยทุกคนโอเค เดี๋ยวหลังจากที่ดูคร่าวๆนะครับก็เหมือนจะไม่มี snipe drop นะครับในชุดนี้ก็มีแค่ SVD พูดผิดไม่ใช่ว่าไม่มี snipe drop มีแต่ SVD กระบอกเดียวนะครับก็ไม่ได้มี snipe อื่นเพิ่มเติมเลยนะครับทุกคนมาดูสิเล่น LastZ ชาติเนี่ยผมจะเห็น snipe อื่นนอกจาก SVD หรือเปล่าวงเล็บจากการฆ่าบอสด้วยตัวเองนะครับ <laughs> ไม่นับของที่เสกนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีก 1,000 ตัวต่อไปนะครับว่าจะมีอะไร drop เพิ่มเติมบ้างนะครับ มาครับอีก 1,000 ตัวสังเกตว่าผมขึ้นมาบนเขาเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าของมันเริ่มไม่รีไปแล้วไอของชุดแรกๆมันรีไปแล้วนะครับโอเค โอเคครับทุกคนตายห่าหมดนะครับ ก็อันนี้เป็นอีก 1,000 ก็คือรวมทั้งหมดเป็น 7,000 ตัวนะครับที่เรายิงมา ก็เดี๋ยวดูของพร้อมกันเลย รู้สึกว่าเหมือนผมจะเห็น snipe กระบอกหนึ่งนะครับ เห็นไหม
Okay.
SVD นะครับ แต่ ตอนนี้คือมันก็ถือว่าดีใจ SVD แต่ผมแบบอยากเจออะไรที่มันแบบว้าวแล้วก็ใหม่กว่าเดิมอ่ะเพราะว่า SVD เราเจอตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วไงเราเบื่อแล้ว <laughs> เบื่อแล้วนะครับขอกระบอกอื่นบ้างนะครับ ที่แบบ เอาเป็น snipe อะไรก็ได้อ่ะไม่ต้อง SVD ก็ได้นะครับ ขออะไรก็ได้ <laughs> โอเค จากที่ดูคร่าวๆนะครับ ชุดนี้ 7,000 ตัวก็ไม่มี snipe อะไรเพิ่มเติมนอกจาก SVD นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปต่ออีก 1,000 ตัวชุดต่อไปนะครับ ว่าจะมี snipe อะไร drop หรือเปล่านะครับทุกคน โอเค มาครับทุกคนอีก 1,000 ตัว ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดนี่ก็จะเป็น 8,000 ตัวนะครับ จริงๆคือผมบอกเลยว่าคอมผมเนี่ย คิดว่าน่าจะเสกได้ประมาณ 2,000 ตัวบวกๆนะครับ แต่ผมไม่อยากทรมานคอมตัวเองอะสงสารนะทุกคน ผมเป็นเด็กคอมนะครับ
No.
ก็ต้องรักคอมเป็นธรรมดา ทุกคนไม่อาจจะไม่เข้าใจผมหรอกนะ <laughs> ผมมันเป็นคนรักคอมอะทำไม่ลงนะครับอุ้ย เห็นได้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ขอดูตรงใกล้ๆก่อนนะฮะ เหมือนจะมี snipe drop อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ซึ่งก็เป็น <laughs> ของเก่าที่เรารู้จักคุ้นเคยคุ้นตาอย่างดีนะครับ ก็คือ SVD แน่นอนครับ คงไม่ใช่ VS หรอกนะฮะ นี่แต่ว่านี่ครับทุกคน บอกเลยว่าคนดูผมแบบดูถี่ถ้วนจริงๆ แต่ถ้าให้ผมมานั่งคัดซิกไก่ไม้ด้วยเนี่ย ตาผมลายนะครับ มองไม่ทั่วแน่นอน แต่ถ้ามองแค่ snipe เนี่ย ยังไงผมก็ไหวครับ แต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยนะครับ ดูแล้วว่าชุดนี้ 8,000 ตัวนะครับ ก็ไม่มี snipe อะไรเพิ่มเติม นอกจาก SVD ตอนนี้คือ 8,000 ตัวนะครับ drop ไปทั้งหมด 5 กระบอกครับผมสำหรับ 8,000 บอสได้ SVD แค่ 5 กระบอก ส่วน snipe กระบอกอื่นไม่มีที่อะไรเลยนะครับทุกคน ไปต่อชุดต่อไปดีกว่าครับผมว่าจะมี snipe ใหม่ drop หรือเปล่านะครับ มาครับทุกคน 1,000 ตัวนี้ก็จะเป็น 9,000 ตัวพอดีทุกคนไปครับ โอเคครับทุกคน 9,000 ตัวผ่านไปนะครับใกล้จะถึงหมื่นละ อีกชุดสุดท้ายก็จะเป็น 10,000 ละ ซึ่งบอกเลยว่าผมโคตรสิ้นหวังเลยว่ะทุกคน
Okay.
<laughs> มันไม่มี snipe อื่น drop เลยอ่ะ แล้ววันนี้ผมเห็น VD กระบอกเดียวเนี่ยดูดิ คือแบบ ผมหวังอ่ะหวังแบบหวังปี้อ่ะไม่ใช่ที่หวังให้ snipe อื่น drop นะครับแต่ไม่ drop โอ้โหแล้วบังเอิญซื้อของมาอันนี้คือกะเอาไว้แจกคนในทำคลิปนะครับ ก็ เอาไงดีวะทิ้งซิกไปแล้วกันนะครับ โอ้โห แม่งคือแบบ ไม่มีนะครับ ชุดนี้ก็คือมีแค่กระบอกนี้แหละครับ SVD อ่ะให้คนดูดูด้วยกันเลยครับว่ามันไม่มี snipe อื่นเลยครับ นอกจาก SVD นะครับ ก็ 9,000 ตัวกับ snipe SVD 6 กระบอกนะครับ นี่ 2 3 4 5 6 นะครับไปเดี๋ยวเราไปต่อชุดสุดท้ายของเรานะครับ ผมกลับ 10,000 ตัวสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับผมไม่ใช่ 10,000 ตัว 1,000 ตัวสุดท้าย และจะครบ 10,000 ตัวพอดีครับผมว่าเหมือนพันตัวสุดท้ายเนี่ย มันจะมีให้ผมไหมปาฏิหาริย์อะมีจริงหรือเปล่า ทุกคนจัดไปครับ มาทุกคนพันตัวสุดท้ายทุกคนจัดไปครับ ให้ทุกคนดูพร้อมกันเลยตั้งแต่เสกเลยนะครับ ปั๊บ มาทุกคนล้มแบบตายห่ากันหมดแล้วนะครับ ก็โอ้โห เปิดหน้ามาได้สวยงามครับโจมาด้วย SVD นะครับ เก็บไม่ได้แอสซิผายแล้วทิ้งแม็กมาก่อน อันนี้คือเตรียมไว้แจกคนนะไว้แจกคนฟาร์มนะครับ แล้วก็มาดูพร้อมกันนะครับปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่านะครับ snipe อะไรก็ได้อะ SP R93 SRG หรือจะเป็น M1 มาก็ได้นะไม่ได้ขัดอยู่แล้วนะครับไม่ติดขัดอยู่แล้ว โอ้โห ผมบอกเลยไม่มีนะครับ ก็นั่นแหละครับสรุปคลิปนี้ยิงบอสทั้งหมด 10,000 ตัวนะครับ drop แค่ SVD 7 กระบอกนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับโอ้โห ก็คือ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม drop แค่นี้จริงๆว่ะและอย่างที่บอกไปว่าขอยืนยันคำเดิมว่าผู้ใดที่เล่นเซิร์ฟ LastZ แล้วคุณเนี่ยฟาร์มได้ SRG หรือ SVD เอ้ย SRG หรือ R93 หรือว่า SP6 เนี่ยควรภูมิใจนะว่าคือแบบดวงคุณดีมากกูยกนิ้วให้เลยขนาดผมฆ่า 10,000 ตัวเนี่ยแม่งไม่ drop เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าบอสที่ผมเสกเนี่ยมีค่าโอกาส drop ทุกอย่างเนี่ยเท่ากับบอสใน map ทุกอย่างเลยนะครับทุกคน มันอยู่ที่ดวงจริงๆผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่คนทำคลิปหรือที่อะไรนะครับโอ้โห
Okay.
ดวงกูซวยมากทุกคนโอเคก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการทิ้ง snipe ไว้ดีกว่าเพราะว่า ให้มันรีทิ้งไปเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวประวัติในเซิร์ฟเดี๋ยวแอดมินจะงงว่าเฮ้ยทำไม
No.
snipe มันเยอะจังวะ SVD ที่ไหนได้ผมเนี่ยคนทำมาเองก็ drop ไว้เอาแอบดีกว่าเผื่อแบบ มีใครขึ้นมาแต่ไม่ได้ไปขึ้นมาหรอกเพราะเป็น map แดงทุกคนเห็นไหมครับว่ามันเป็น map แดงก็คือคนทั่วไปไม่มีทางขึ้นได้นะครับนอกจาก warp มาได้ก็เดี๋ยวผมทิ้งไปเพราะว่าอย่างที่บอกไปให้มันหายไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวแอดมินตกใจว่าเฮ้ย SVD ผุดมาจากไหนวะ7 กระบอกวันเดียว <laughs> ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปทำการส่งท้ายนะครับทุกคนในการสุ่มแจกของคนในเซิร์ฟฟาร์มเหมือนเดิมดีกว่าครับว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับของจากผมไปนะครับ มาครับทุกคนผมก็จะมาสุ่มแจกวันนี้ก็มาแค่เซิร์ฟเดียวนะครับก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ Official 06 ซึ่งผมตามมาคนนี้นะฮะจ่ากำลังเล็งกันอยู่เลยนะครับตอนนี้คือจ้องจะฆ่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาของให้จ่าเลยแล้วกันนะครับมาดูซิว่าจ่าจะตกใจหรือเปล่านะครับอยู่ดีของ drop เนี่ย คนละ10 C Max เหมือนเดิมนะครับ คนละ10 C Max นะครับแล้วก็ DX คนละ15นะครับ โอเคครับแจกจ่าไปเป็นเรียบร้อยนะครับตอนนี้จ่ายืนงงอยู่นะครับจ่าบอกกำลังซุ่มยิงอยู่ดีทำให้ของ drop นะครับก็โอเคคนนี้ชื่อว่าอะไรนะโอเคคนนี้เลข1นะครับได้ไปแล้วต่อไปไปดูคนที่2ดีกว่าครับว่าจะเป็นใครเอ้ยก็จะไปผมขอไปตรงนี้ดีกว่าบนตึกนี้จะมีคนนึงนะครับก็แจกไปเลยเผื่อแบบบังเอิญเขาดวงซวย warp ไม่ติดไงถ้าผม warp ไม่ติดเขาก็อดได้ของไงก็ บริการถึงที่เลยรอบนี้นะครับ
Okay.
แต่วันนี้อย่างที่บอกไปนะว่าอาจจะแจกแค่เซิร์ฟเดียวนะเพราะว่าสิ้นหวังมากเลยยิงบอสมานะครับแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปด้วยนะครับมา เซิร์ฟนี้มันฟันยิงกันตายหรือว่ามีความเสี่ยงเอาไปเลยครับคนละ10 C Max 10 C Max แล้วก็ DX คนละ15 เอ้ยเห็นปะเนี่ยเขาเห็นของปะเนี่ย
No.
ถ้าไม่เห็นเราต้องปลดล่องหนเพื่อให้เขามาสนใจเรานะครับเราจะเห็นของ ฮัลโหล <laughs> ชี้เกียเลย ของ เฮ้ยของ แจกของแจก เวทเอ้ยมาเก็บของ อ้าวไอเวทนี่ให้มาเก็บของ <laughs> เดี๋ยวแจ้งแบบผมอีกเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยหลังจากที่ผมทำคลิปแจกของไปอ่ะแล้วผมไปปลดล่องหนต่อหน้าเขาแล้ววาบของไปแจกเขาเนี่ยมีคนแจ้งแบนผมไว้ทุกคน <laughs> แอดมินบอกผมว่ามีคนแจ้งแบนผมคิดผมโปเว้ยอุตส่าห์แจกของให้แม่ถือว่าเป็นคนดีนะที่ว่าแบบว่ายังอุตส่าห์แบบว่ายังไงอะแจ้งแอดมินไปครับว่าโปหรือเปล่านะฮะก็ยังดีถือว่าดีนะครับเป็นคนแบบว่า
เฮ้ย
มาเอาของมาเอาของเรามาเอาของมาได้ไงอะเรามาเอาของ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวับได้ไง
เราเอาของก่อน ไอ้ดุม
แอดมินแอดเกินไปแอดเกินไปแอด
มาเอาของจะเอาของให้เนี่ย
เฮ้ยเอาดี
เอาดีเลยนะพอแต่เขาบอกเอาดีเลยนะ แหมเมื่อกี้ยังงงอยู่เลย เอาไป15นะครับ drop แล้วนะครับ15อัน14แม็ก ต่อไปคนอื่นดีกว่าครับตามคนอื่นดีกว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคคนนี้เลยคนนี้เลย บอกเลยว่าไม่ตกใจอ่ะอยู่ดีผม warp มาเนี่ย
No.
ตอนนี้ตัวผมยังไม่โหลดนะฮะเอาตอนนี้ตัวผมโหลดแล้วนะครับเอาไป drop ของที่พื้นจะยิงอีกเนาะไอเวน อย่างที่บอกครับว่าแจกของพวกแม็กกับยาพอนะเพราะว่าของที่แบบใช้แล้วหมดไปนะครับแจกไปยังไงก็ไม่เฟอร์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้แจกบ่อยขนาดนั้นด้วยครับนานๆทีแจก
Okay.
และอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่พวกเกาะเหล็กหรือซีแม็กเอ้ยไม่ใช่พวกเกาะเหล็กหรือพวกปืนไงที่แบบว่าใช้แล้ว drop คนอื่นเก็บไปต่อเพราะว่ามันกดใช้ก็หมดเลยไงใช่ไหมเอ้าแล้วกูซื้อแม็กเวททำไมเนี่ย <laughs> จะซื้อยามัวแต่คุยเพลินหล่อเลยครับทุกคนขออภัยขออภัย งงเลยจะเวทไปแจกคนลำพังในเวทมีในเซิร์ฟอยู่กี่บอกตอนเนี้ยทุกคนในเซิร์ฟตอนนี้มี VS กี่บอกเนี่ยแม่งเอ้ยจะมาสุ่มแจก VS จะบ้าแม็ก VS นะครับ โอเคต่อไปครับผมคนนี่เลย I love เนี่ย อยู่ airport เหมือนกัน โหสบายทีนี้อะทำไม airport ลูกค้ามันเข้าเยอะจังวะ
เอ๊ะโหสะดุ้งเลย
4 5 6 7 8 9 10อันนี้มันฟาร์มมันเป็นแก๊งก็ถือว่าให้เป็นแก๊งเลยนะเพราะว่าอย่างนั้นคือมันมาฟาร์มไงมันไม่ได้มาฆ่าใครนะครับ
เอ๊ะขอปอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
9 10 11 12 13
ผมไม่
14 15เปล่าไม่พอก็ไม่ต้องเอาของแจกขนาดนี้แล้วนะครับ ถือว่าอุ้ยอันนี้ safe zone คงต้องอดอ่ะนะอันเนี้ย safe zone คงไม่ได้ผมให้คนฟาร์มอ่ะ
No.
โอ้โหอันนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าผมว่านะ น่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าป่ะ ถือ snipe เดี๋ยวเถอะแม่ย้อย เดี๋ยวผมถือ snipe ไปแกล้งมันดีกว่าเอาไปขู่มันกลัวนะครับนี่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  ไปละทุกคนเริ่มเอาเป็นคนนี้ดีกว่านะครับ พอทีแล้วก็อย่างนี้แหละไอ้โล้นถือ snipe ไปเซิร์ฟฟาร์ม
เฮ้ยผมตาย
สวัสดีครับ
อยู่เป็นแก๊งเลยอ่ะโอ้โหมันอยู่กี่คนวะเนี่ยคุ้มไปนะครับแคท
ได้เลยละให้เข็มผมเหรอ
มีเล่นดิส
คุ้มไปแค่นี้คุ้มไป บอกเลยว่าแค่นี้คุ้มไปเลยนะครับ
แอดไม่น่าแล้วสวัสดีครับ
ย้ำว่านี่คือเซิร์ฟ official นะครับยิงกันตายนะครับแต่มันน่าจะมาเป็นแก๊งนะครับหรือไม่ก็ตีกัน
เล่นดิส จะเอาดิสหรือว่าจะเอาเฟส
ได้ยินเสียงแอดบ้างอ่ะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
จะได้ยินยังไง <laughs> ผมไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> บอกไม่ได้ยินเสียงแอดเลยแอดไม่ได้เปิดไมค์ครับและอย่างผมเป็นแอดมินครับผมให้คนทำคลิป ที่ยืมไอดีแอดมินมานะครับ ถ้าจะขอบคุณก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องขอบคุณผมนะครับทักไปขอบคุณแอดมินทางเพจเลยนะเพจรัสเซีย นะครับ
ตีเพื่อนตีเถอะตีเถอะเราไม่สู้อ่ะ
เห็นไหม อันนี้คือไม่ใช่เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟ no PK นะครับ official นะครับยิงกันตายนะ มาเอาของก่อนคนเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนตกใจหมด
ผมมาเอาของก่อน
จัดเลยหน่อย จัดเลยหน่อย
3 4 5 6 7 8 9 10เอาของก่อน10 11 12 13 14 15ไม่เอาแจกให้แล้วไม่เอาไอ้บีหรืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย เอาแอดมินหรืออะไร
ให้ไม่เอาด้วยเออแล้วแต่ถ้าไม่เอาแต่ถอยรถให้
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่แอดมินหรืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมเสกรถให้ว่ะรถมันติดครับถือว่าเสกให้นะครับทับ
ผมไม่กล้าเก็บ
V สปาว2นี่รถคันใหม่เอาคันนี้ไป
แอดมินเหรอเนี่ยผมไม่กล้าเก็บ
เออแล้วแต่ไม่เกี่ยวกันแล้วแต่นะครับไปมันวัดใจไปอ่ะ รถคันใหม่รถคันใหม่นี่หรือไม่พอใจ
จะโดนแบนไหมเนี่ยเพื่อน
ไม่พอใจโดนแบนเลยวะเสกรถได้ขนาดเนี้ยเอา V สปาว 3
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมันต้อง V สปาว0ป่ะ V สปาว
ของเต็ม
V สปาว1อันนี้เป็นรถใหญ่ที่ผ่านแล้วอ่ะ3คันเลยอ่ะให้มึงเลือกเลยเอาคันไหนอ่ะทับ V สปาว0 นี่อ่ะ3คันเอาไปเลย
ขอบคุณมากครับผม อันนี้ไม่ใช่ของเสกใช่ไหมเนี่ย
รถเสกแต่ของซื้อเอานะครับไม่ใช่ของปั๊มแน่นอน
ครับขอโทษที่ยิงนะคิดว่าคน
โอ้โหยิงไป
เฮ้ยแอดให้นายยังข้างบนอ่ะคนข้างบนให้ยัง
กลางข้างบนยังไม่ได้เนาะข้างบนยังไม่
คนนี้ไม่ได้เหรอโอ้โหมันเรียกกันมาเป็นแก๊งแล้วมั้ยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยยังไม่ได้กันเต็มเลยอ่ะกูไม่ได้แจกทุกคนนะเนี่ยแค่บังเอิญมันแบบมันเป็นพวกกันหมดอ่ะ ไม่ใช่ใครนะครับมันตีกันยิงกันเองนะครับก็นั่นแหละอย่างที่บอกไว้วันนี้จะแจกเซิร์ฟเดียวด้วยแล้วคุ้มเลยอ่ะมากันซะเยอะด้วยนะประเด็น เฮ้ยกูเกินแจกเกินมั้ยเนี่ยอ่ะช่างมันแถมไปนะครับ
ไม่คิดว่าจะเจอแอดนะเอาจริงๆไม่คิดว่าจะเจอ
ใช่
กูก็ไม่คิดว่าแจกพวกมึงเยอะขนาดนี้หรอกเออปกติคนดูคลิปผมจะเห็นว่าคลิปหนึ่งอ่ะกูเจอแค่เซิร์ฟมา2-3คนไอ้เคสที่อยู่ airport 4-5คนมึงเรียกกันมาอีกนะไอ้เวรพอแล้วมั้ง เพราะถ้าเหมือนมันจะเรียกกันมาเรื่อยๆนะครับโอ้ตายห่าละ แล้วมันอย่างที่บอกไปครับว่าไม่ใช่ clan เดียวกันได้นะครับเพราะว่าเปิดไมค์คุยกันแล้วมันก็ตีกันด้วยนะเห็นปะ
No.
ตีกันหน่อยตีกันหน่อยอะไรเงี้ยโอ้โหเวรเอ้ย มึงจะฟาร์มมันยังไงเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย
มาเดี๋ยวผมมารับ
โอ้โหมันเยอะไปว่ามันเยอะไปแล้วว่ะ อ่ะคนนี้ไม่ได้ airport เออมันต้องอย่างนี้เออเมืองอื่นบ้างนะครับ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ เก็บไปเก็บไปนะครับแม่งพากันแบบมาทั้งโคตรหาญาติพี่น้องเลย airport เมื่อกี้แต่ก็อย่างที่บอกไปครับคำไหนคำนั้นครับว่าแจกเซิร์ฟเดียวนะครับมาซะเยอะเลยสัตว์ คนที่แจกไปแล้วคนที่แจกไปแล้วคนเนี้ย
แอดครับผมขอ
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
หน่อย
airport อีกแล้วไอ้เหี้ยกูท้อแล้วว่ะ เอาไปแค่5พอมึงอะ มึงคือแบบตั้งใจมาเอาของเลยอะนะครับ เอาไปแค่10เด็กพอมึงอะเอาน้อยกับเพื่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
คือมันตั้งใจมาเอาของเลยคนเนี้ยนะครับ
แอดยังไม่ได้แอดมา
โอ้โหไอ้เหี้ยมาทั้งโคตรแก้วสักการาดเลยอะ airport อะไอ้เวน อะผมแจกใครมาหลังๆอยู่ใน airport ให้น้อยลงแล้วกันนะครับเพราะว่า มันเรียกกันมามันเรียกเพื่อนมาเอ้า แค่5พอเดี๋ยวก็แค่10พอ แต่ถ้าเป็นมืออื่นแจกเต็มนะครับ
อย่าวับมาได้ไหมแอด
ไอ้เชี่ยเรียกกันมาทั้งโคตรแก้วสักการาดเลยนี่มึงนี่ไปอันนี้คนวอลแคนไม่ได้มาฟาร์ม แถมสักหน่อยแล้วกัน สัก5แม็กอะ เก็บไปเก็บไป4แม็กแล้วก็ยาอันนี้ไม่ใช่คนฟาร์มก็เล็กน้อยพอเพราะไม่ใช่คนฟาร์มนะครับ มันแยกกันเอา ไปฮะเราไปหาคนฟาร์มต่อนะฮะคนฟาร์ม คนนี้
ขอบคุณครับ
อยู่นี่เหมือนกัน โอเคทุกคนน่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็โอ้ แม่งกูเจอแบบโต๊ะจีนอะทัวร์ลงอะนะครับมาเป็นดงหาซาตานเลยวันนี้นะครับสัก5อันนะแถมไป ทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าไอ้เหี้ยทีหลังเจออย่างนี้ผมไม่เอานะผมแจกน้อยลงเรื่อยๆถ้ามันมาอย่างเงี้ยแบบมันตั้งใจเรียกเพื่อนเรียกญาติพี่น้องมาทุกคน มาซะเยอะเลยนะครับในก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะใหม่และ airport กูก็ต้องแจกนะเอาไป10เด็กพอนะครับขี้เกียจซื้อของเพิ่มละนะครับ ในก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับและถ้าเกิดแบบว่าข้อผิดพลาดถ้าผมแบบเผลอแบบมองข้ามของที่ drop ไปในกล่องที่ผมในกลุ่มที่ผมมีบอสไปเนี่ยถ้าแบบสไนอะไรพลาดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเพราะว่าของมันเยอะทุกคนแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยคิดว่าผมไม่น่าจะพลาดของไปนะทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับใครได้ของกับผมไปก็คอมเมนต์บอกด้วยไอ้พวกหาที่มาไปโต๊ะจีนเนี่ยแม่งทัวร์ลงอะทุกคนมากันเป็นทัวร์เลยทุกคนนะครับโอเคไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ